ดูดไขมันเปลี่ยนทรง
ทรงผู้หญิงให้มาเป็นทรงผู้ชาย
คือเป็นคนออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลาเป็นปีแล้วเราก็ยังไม่ได้หุ่นที่ต้องการเลยสักทีอะไรอย่างเงี้ย
รูปร่างจากผู้หญิงมาเป็นผู้ชายเนี่ยก็มีเทคนิคในการดูดไขมันซึ่งก็แตกต่างจากการดูดไขมันปกติ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ดรีมคลินิกแล้วก็เรียรีวิววันนี้ดูดไขมันเปลี่ยนทรง
เปลี่ยนทรงจากทรงผู้หญิงให้มาเป็นทรงผู้ชายดูดไขมันได้อย่างไรนะครับ
เนาะ เราอยู่กับคุณหลังเนาะดูดไขมันกับคุณหมอทรงยศตอนนี้คือครบ1
อ่ะ
เดือนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เหตุผลที่ตัดสินใจ ดูดไขมันก็เพราะคือเป็นคนออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลาออกมาเป็นปีแล้วแล้วก็เราก็ยังไม่ได้หุ่นที่ต้องการเลยสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะเขาเรียก transman ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คืออยากจะแปลงเพศจากผู้หญิงไปเป็นผู้ชายรูปร่างจากผู้หญิงมาเป็นผู้ชายเนี่ยก็มีเทคนิคในการดูดไขมันซึ่งก็แตกต่างจากการดูดไขมันปกติอยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับเข้ายิมประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับนะเพราะว่าเราต้องสร้างกล้ามเนื้อ
ประจำอยู่แล้วใช่ ใช่
ให้ดูเหมือนผู้ชายในขณะที่ไขมันก็ต้องลดนะลด body fat ลงแล้วก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะครับ
ต้องกินให้เยอะด้วย
เพราะฉะนั้นหน้าท้องอาจจะไม่สามารถลงไปได้มากนะ
ค่ะ
โดยและที่สำคัญก็คือส่วนที่เป็นห่วงยางด้านข้างหรือส่วนที่เป็นสะโพกของผู้หญิงที่ผายออกตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ได้ไปตัดกระดูกอย่างนั้นจริงๆเนี่ยการดูดไขมันเนี่ยสามารถจะช่วยทำให้หุ่นที่เป็นผู้หญิงที่มีสะโพกเนี่ยกลับมาตรงได้นะครับหรือในจริงๆแล้วในผู้ชายเหมือนกันถ้าอยากจะดูดไขมันเพื่อที่จะเน้นให้เห็นเอวเล็กๆนะครับแล้วก็เน้นช่วงบนให้มันใหญ่ขึ้นมาดูดไขมันเนี่ยช่วยได้นะครับก็เป็นเทคนิคดูดไขมันแบบเกาหลีไฮเดฟเนี่ยนะครับ
เราศึกษานานไหมในเรื่องของการที่จะดูดไขมัน
ก็หาข้อมูลมาอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันไม่
ค่ะ
ดูมาหลายที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่
ดูหลายที่แต่ว่าทำไมสุดท้ายถึงจบที่ดรีมคลินิก
ใช่ เพราะว่าเป็นคุณหมอทรงยศเหมือนเป็นเทคนิคเกาหลีในการ
ยาสลบเนาะก็ใช้วิสัญญี
ใช่ใช่ในการผ่าตัดอะไรเงี้ย
ใช้แพทย์ก็คือไม่ได้ใช้ยาเบลอหรือว่าฉีดแต่ยาชาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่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 แล้วก็รีวิวของคุณหมอที่ผู้ชายหลายๆคนที่ดูในคลิปศึกษามาว่าเออก็เลยมั่นใจว่าคุณหมอต้องทำให้เรา <laughs> เป็น
ไม่ได้
ทรงที่ต้องการได้อะไรเงี้ยอืม
ใช่ครับจริงๆแล้วทำได้มากกว่านี้อีกนะก็คือทำเป็นซิกแพคเลย extreme สุดเลยก็คือ
การสร้าง
นอกจากจะเหลาเอวให้เล็กสุดแล้วก็ยังจะทำซิกแพคทำร่องกล้ามเนื้อทั้งแนวตั้งและก็แนวขวางเลยนะครับการทำร่องซิกแพคเนี่ยจะต้องเก็บไขมันไว้บางส่วนเพื่อที่จะปั้นสร้างเป็นกล้ามเนื้อซึ่งเป็นเทคนิคแบบ3มิติซึ่งอันนี้ก็ต้องเทคนิคเกาหลีเหมือนกันซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็น Advanced Liposuction ก็คือการดูดไขมันแบบขั้นสูงเลยซึ่งเป็นการทำให้ไขมันดูเหมือนกล้ามเนื้อเทคนิคเกาหลีต่างจากของฝรั่งก็คือซ่อนแผลครับ
อืม
ไม่มีแผลเลยถึงแม้จะได้ปริมาณไขมันมากแค่ไหนเนี่ยเน้นว่าไม่มีแผลเลยนะครับดูดเสร็จแล้วก็ถอดเสื้อโชว์ได้เลย
กลัวว่าดูดออกไปจะไม่หมดหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ก็ตอนแรกก็มีความกังวลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นคนรูปร่างเล็กแล้วก็
ค่ะ
มันเหมือนกับถ้าคืออยากจะให้มันเกลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่ามันจะ
เพราะว่ายากเนาะเพราะว่าจริงๆดูถ้าดูมุมเฉียงก็จะเห็นว่าด้านข้างอ่ะเป็นทรงแบบสะโพกใหญ่จริงๆนะครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะนั้นการที่ดูดไขมันจากด้านข้างเนี่ยต้องดูดจากด้านหลังนะครับดูดด้านหลังตรงกลางหลังแล้วก็ต้องซ่อนแผลด้วยแผลเนี่ยไม่เห็นอยู่ที่ก้นเลยครับเพราะฉะนั้นไม่มีแผลด้านข้างอันเนี้ยการที่ซ่อนแผลไว้แล้วก็ตำแหน่งการดูดที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้ได้ผลดีที่สุดแล้วก็ไม่เห็นแผลนะอีกอันหนึ่งก็คือส่วนที่เรียกว่าหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหลังและสะโพกด้านหลังเนี่ยเอวด้านหลังเนี่ยก็สำคัญมากเนี่ยนะครับในการที่จะดูดให้ไขมันด้านข้างตัวเนี่ยหายบ่อยเหมือนก็ตัดออกเลยด้านข้างจนแบบเป็นหุ่นตรงๆขึ้นมาเลยนะครับถ้าจะได้คลอดอย่างนี้แล้วหรือว่าด้านหลังหายไปหมดขนาดนี้ต้องดูดจากทางด้านหลังนะครับ
คือ อืม
อันนี้ก็ต้องเป็นเทคนิคของเกาหลีแล้วแหละเขาเรียกว่าเทคนิค high def ครับก็คือ
ค่ะ
ดูดให้แบบเกลี้ยงที่สุดเท่าที่จะทำได้ไขมันก็เลยออกมาได้เกือบ3 ลิตรเหมือนกันแล้วก็ทำให้สัดส่วนเนี่ยลดลงนะครับซึ่งวัดตรงเอวเนี่ยลดลงไปได้ถึง11
อ่า ค่ะ
เซนนะครับเพิ่งผ่านมาประมาณ3 สัปดาห์เนาะ
ซึ่งผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างเราพึงพอใจมันเป็นตามที่เราคาดหวังไหมไว้ไหมครับ
คือดีใจไปเลยอะว่าแบบว่าเหมือนความตั้งใจมันอยากให้เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้อย่างนี้ก็คงจะมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีโอกาสไหมที่กลับมาเป็นหุ่นแบบทางด้านซ้ายเหมือนเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยากแล้วล่ะเพราะว่าอันนี้ดูดแบบเกือบแบบหมดเลยจริงๆนะครับ
อืม
ยกเว้นน้ำหนักขึ้น
อืม
แต่คุณหลังเนี่ยก็ควบคุมน้ำหนักอยู่แล้วเข้ายิมอะไรเนี่ยก็กินทานโปรตีนแล้วโดยที่ควบคุมจำกัดไขมันปริมาณไขมันได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหุ่นตรงเนี้ยก็จะอยู่กับเราไปตลอดไขมันที่ดูดไปแล้วไม่กลับมาอีกถ้าไม่เพิ่มน้ำหนักนะครับ
อ่าฮะ คือคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าการดูดไขมันเหมือนเป็นการลดน้ำหนัก
ดูดเพื่อลดน้ำหนักนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะอยากจะให้คิดว่าการดูดไขมันเป็นการลดสัดส่วนเฉพาะที่เฉพาะจุดนะครับคนที่ไม่ได้แบบว่า
อืมก็คืออย่างหนึ่ง
BMI สูงเกิน30หรือไม่ได้อ้วนมากอย่างเงี้ยนะครับการดูดเฉพาะจุดเนี้ยจะได้ผลดีมากแล้วการดูดแบบ
อืม อืม
High Def อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เห็นผลชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ
ใช่เพราะว่าทำไปแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันเห็นเปลี่ยนแปลงชัดเจนภายใน3 อาทิตย์ส่วนมากทุกเคสเป็นแบบนี้ไหมคุณหมอ
ส่วนใหญ่จะเห็นผลเลยนะตั้งแต่แรกใช่ไหมคุณหลังเป็นยังไงนะผ่าตัดวันแรกๆนี้เห็นผล
อ๋อ เห็นผลเลยเห็นผลเลย
อืม
เลย
ใช่
คือเรากลับบ้านไปนี่เรารู้สึกว่ามันเล็กลงยังไง
รู้สึกได้เลยรู้สึกว่ามันเหมือนมันหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมการดูแลตัวเองอะมันยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากอะไรเลยก็ใช้ชีวิตตามปกติ
ตามปกติเลยเนาะ
เออใช่ใช่ ใช่ตามปกติ
เจ็บมากไหมครับ
ไม่มากไม่มากไม่
ก็แค่มันตึงแล้วก็อาจจะมีสายระบายเอาน้ำออกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไม่มาก ใช่ ไม่ลำบากอะไร
แล้วก็มาทำแผลที่คลินิกสักช่วงแรกๆ 2-3 วันแรกเพราะว่าอาจจะมีน้ำเหลืองที่ร่างกายผลิตออกมาตามหลังพวกนี้ก็สามารถจะออกมาได้อยู่เนาะเพราะฉะนั้นที่ดรีมคลินิกเนี่ยให้ทำแผลฟรีโดยพยาบาลวิชาชีพเนี่ยปลอดภัยครับไม่ต้องทำแผลเองถ้าไม่สะดวกมาพยาบาลก็สอน
ใช่
ใช
วิธีทำให้อุปกรณ์ไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลและอีกอย่างหนึ่งคือหมอนัดเป็นระยะด้วยเพราะฉะนั้น
่ ค่ะ
ที่สำคัญของการดูดไขมันเนี่ยหลายๆคนคิดว่าแค่ใส่ชุดกระชับหรือตัดไหมเสร็จก็จบแต่ว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราต้องมีการหมอต้องนัดมา 2-3 สัปดาห์เนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญมากเลยที่บางคนเนี่ยจะมีน้ำคั่งน้ำเหลืองคั่งขึ้นมาเขาเรียกซีโรมาเนี่ยครับ
ค่ะ
เกิดจากร่างกายมันยังมีการอักเสบอยู่ข้างในเราผลิตน้ำขึ้นมาถ้าหมอไม่เจาะออกหรือว่าไม่ได้ให้ยาที่จะลดพังผืดเนี่ยจะเกิดรอยขรุขระไม่เรียบหรือว่าเกิดเป็นก้อนแข็งๆขึ้นมาเป็นก้อนเป็นไตแข็งๆหรือบางคนอาจจะแบบติดขยับไม่ได้ออกกำลังแล้วติดเจ็บไปนะครับซึ่งสำคัญมากซึ่งหมอก็เลยนัดมาเป็นระยะทุกสัปดาห์เลยใน 2-3 สัปดาห์แรกซึ่งพบว่าได้ผลดีนะครับตอนนี้คือไม่มีก้อนแข็ง
ได้
และก็เรียบดีด้วยนะครับ
อยากให้ฝากส่งท้ายและการปิดคลิปนี้เลย
จริงๆอยากแนะนำที่นี่เลยดีกว่าเพราะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยคือจริงๆยังมีเพื่อนๆอันนี้เล่าส่วนตัวนะยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่ หาข้อมูลแต่ก็ยังไม่ได้ทำก็ได้ไปกินข้าวกับเพื่อนๆก็ถอดเสื้อผ้าให้เพื่อนดูเลยแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะเป็นผู้หญิงอยู่แล้วว่ามาสิอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบไม่ว่าตั้งแต่วันแรกที่เดินเข้ามาเลยมาคนเดียวแล้วทุกวันนี้ก็ยังแบบทุกพี่ๆก็ยังดูแลดีแล้วก็คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีว่าเพราะว่าตอนแรกเราจะทำแค่ตรงนี้แต่ตรงนี้สองที่แต่คุณหมอบอกว่าต้องหลังด้วยนะต้องตรงนี้ด้วยนะ
อืม อืม อ่าฮะ
แต่แรกก็คิดว่ามีแค่พุงนิดนึงแล้วก็เอวนิดหน่อย360องศาเอาทำให้รอบดีกว่าเทคนิคทำ
ใช่
LS ก็คือทำให้มันคลอดที่สุดเป็นเทคนิคไฮเดฟดูดให้มากที่สุดก็ต้องดูดจากด้านหลัง
ประทับใจแล้วก็ได้ผลอย่างที่ต้องการคือก็ดีใจมาก
ก็ควรจะปรึกษาหรือว่า
อืม
ทักกันมาก่อนจริงๆมันมีการเตรียมตัวอยู่นิดนึงเหมือนกันว่าต้องมาปรึกษาก่อน
อ่า ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่มาทำเลยคือไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอันนั้น หนึ่งคือบางทีร่างกายไม่พร้อมครับเช่นไม่ได้หยุดวิตามินเนี่ยเลือดจะออกเยอะ
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วมันก็จะทำให้ดูดไขมันได้น้อยลง
ค่ะ
สองบางคนซีดครับโรคซีดเนี่ยเจอบ่อยในคนไทยแล้วซีดเนี่ยจะทำมีผลต่อการดูดไขมันในการดมยาสลบและการหายของแผลครับเพราะฉะนั้นถ้าบางคนที่ร่างกายยิ่งไม่ค่อยแข็งแรงสุขภาพไม่ดีหรือว่ามันมีโรคซ่อนอยู่เนี่ยหมอก็ต้อง
อืม
เจาะเลือดตรวจเลือดตรวจร่างกายตรวจสุขภาพก่อนนะครับเลยแนะนำว่ามาหาหมอก่อนเพื่อทำให้การดูดไขมันนะมันได้ผลดีที่สุดให้ได้ไขมันมากที่สุดเสียเลือดน้อยที่สุดร่างกายบอบช้ำน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าที่ดรีมคลินิกแนะนำก็เน้นเรื่องความปลอดภัยห้องผ่าตัดเรามาตรฐานเนาะระดับโรงพยาบาลเพราะว่าเป็นห้องผ่าตัดแรงดันบวกด้วยนะครับแล้วก็เราก็ตรวจโควิดเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับในความปลอดภัยเนี่ยเทียบเท่าโรงพยาบาลแน่นอนครับ
ค่ะ โอเคค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณดังแล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยค่ะ
นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจากดรีมคลินิกนะครับดรีมคลินิกยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากดรีมคลินิกนะครับขอบคุณครับ